푸드파이터로
6 7 8 9
한 사키다 부족해요.
ท่องเที่ยว จะไม่เผ็ดหรอ
1 2 3 สวัสดีคีรับผม
สวัสด ตอนนี้เรามาอยู่ที่ซอยลาซานนะคะ พวกเราจะมาทานไก่ทอดนะคะ
ครับผม
เราจะมากินไก่ทอดชื่อดัง2ร้านเลยวันนี้ เป็นร้านที่เปิดไม่นานมาก ร้านหนึ่งจะเป็นราคาดีมาก แล้วก็ร้านหนึ่งคือแบบดังมากเลย
อ่า
<laughs> ว้าคือเรามาตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เพราะว่าหิวไก่ทอดมาก
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ร้านเขากำลังจะเปิดอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะรีบไปกินดูนะคะอาซา
아따! 열렸다.
อ่ะเย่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 เปิดไฟแล้ว
<laughs>
เรามา open ร้านโอ้เชิญค่ะโอ้
오, 널찍하네.
ใช่ เพราะว่าร้านเนี้ยเพิ่งเปิดใหม่
깨끗하고. สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มีแบบไก่ใหญ่ๆเบิ่มๆโอ้ยังไม่เข้าเหรอคะเสียดายมาก
ไก่ตัวยังไม่เข้าของเข้าใช่
เพราะว่าจิมมี่เห็นว่าร้านนี้แบบมีไก่แบบทั้งตัวค่ะ แต่ว่าถ้าใครจะมานี่คือจะมีตั้งแต่วันที่ 23 นะคะทุกคน งั้นก็ตอนนี้มีอะไรบ้างเหรอคะ
ก็จะมีทุกตัวเลยค่ะยกเว้นแค่ไก่ตัวอย่างเดียวตอนนี้
งั้นเอาเป็น 299 เลยค่ะ
ได้เครื่องดื่มได้สองแก้วสามารถเปลี่ยนได้ค่ะก็จะมีเป๊ปซี่ค่ะเป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาลเซเว่นอัพค่ะชามะนาวน้ำมะนาวแล้วก็ชาไทยค่ะ
เอาเป็นเป๊ปซี่เลยค่ะ เป๊ปซี่2แก้วเลย
ได้ค่ะ299 บาท
ค่ะ
와, 이거 세트야?
โอ้ ใช่ เป็นเซตเลยโอ้แต่
한 사 키다
โอ้
한사 부족해요.
<laughs> หนูขอซื้อเพิ่มค่ะ
<laughs>
ได้ค่ะ
เอาเป็นอันนี้ดีกว่า
ได้
ว้าเพราะว่า8ชิ้นมี 69 บาทค่ะทุกคน พี่อันนี้มีแค่รสเดียวใช่ไหมคะตอนนี้
ใช่ค่ะจะเป็นตัว spicy ค่ะเผ็ดไม่มาก
จะไปสิอ๋อโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะนี่ทุกคนปาร์ตี้เซตที่จิมินสั่งนะคะ มีทั้งเป๊ปซี่2แก้ว แล้วก็ไก่หูใหญ่มากมี 2ชิ้นเลย
오 호.
แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายมีนักเก็ตด้วยนะคะ5ชิ้น แล้วก็นี่มี corn cup ด้วย
콘 샐러드.
แล้วก็มีเบอร์เกอร์ แล้วก็อะไรอ่ะโอ้โห
야.
คุ้มมา
<laughs> 오.
ก ไก่ทอด8ชิ้น 69 บาท
자 ทานให้
จะทานให้อร่อยนะคะ
อร่อยอร่อยนะคะ
ไก่ทอดโห ที่นี่มีถุงมือให้ด้วยนะคะ เลิศอ่ะ chicken pop เนาะ
치킨밥
ใช่
ช้อนแก้ว
จน chicken pop
ปั๊บ 냉동치킨 을 턱, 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 턱.
ทอดดีมากกรอบเลยอ่ะ นักเก็ตค่ะ
와, 한사 첩과 갑.
ว้าวคือข้างในเนื้อเด้งเลยอ่ะแล้วยิ่งร้อนๆด้วยค่ะทุกคนฟินเลยไก่ทอด
봉 죽지살
โอ้โหเสียงฉ่ำมากเลยอ่ะ
랄랄이에요. 와.
ตอนแรกคิดว่าไม่เผ็ดแต่ว่าเผ็ดนะ สไปซี่นะ <coughs> จะไม่เผ็ดหรอ
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
หรอจิมินโดนอันที่เผ็ดแน่เลยอ่ะคือแป้งไม่เผ็ดแต่ว่าข้างในหมักแบบเผ็ดๆนิดนึงอยู่ข้างในอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
นิ้วโป้งนิ้วโป้ง
<laughs> 잘 먹겠습니다.
เย้
음.
ปังยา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 
그럼
ร้อนมากร้อน
아,
เวลากินไก่ทอดที่บ้านอย่างเงี้ยคือกังวลว่าเฮ้ยจะมาร้อนๆไหมจะมาแบบจะแห้งหรือเปล่าแต่ถ้ามาร้านแบบเนี้ยกินแบบทอดใหม่ๆก็เลยดีใจมาก
<laughs>
อันนี้ใหญ่อร่อยกว่าหรือว่าเล็กอร่อยกว่าฮันซาชอบอันไหนมากกว่า
항상 ชอบใหญ่ใหญ่ใหญ่
อาจจะใหญ่ๆใช่ไหม
จริง ว้าว ว้าวน้ำเยอะๆมันไก่
เหมือนไก่ต้มเหรอเหรอที่นี่เหมือนว่าเขาบอกว่าทอด 275 องศาเหมือนว่ามีโมโต้ของเขาอ่ะโอ้ ร้อนมากจริง
ร้อนมาก ระวังระวังระวังสบายสบาย
เดี๋ยวรู้ไหมอันเนี้ยเป็นมาจากประเทศจีนดังมากนะ
무섭다. 중국 무섭다.
ทำไมอ่ะ
가격이 너무 공격적인데?
โอ้จริงค่ะ
우리 한국 분들 오해할 수 있으니까 말씀드리는데 광고 아닙니다.
ซื้อเองกินเองค่ะ
지금 태국에서 굉장히 주목받고 있는 브랜드라고 해서 일단 가격이 너무 저렴하다. 와서 먹어보니까 일단 너무 맛있어요.
จิมมี่ชอบแบบเสื้อผ้าของเขาเลยอ่ะ
맞아. 밑천장이 까지지 않는
그런 바삭함이에요.
딱 그 정도의 바삭함이에요.
ใช่
여기가 까지지 않는 바삭함?
แต่ว่ากรอบนะคะนี่เลยแต่เขาใช้แบบแป้งดีอ่ะทุกคนใครชอบกินหนังแบบมินซีบ้างคะจิมินชอบมากไอ้เรื่องเนื้อกับหนังเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินหนังมากๆอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
ที่มันเป็นทอด
오픈 햄버거 딱 이 정도?
อืม
어.
เป็นคนที่ชอบกินไก่เบอร์เกอร์มากค่ะคนเนี้ย
네.
ใช่เลย
햄버거는 되게 평범하다 맛이.
ธรรมดาใช่ไหม
한삭피자 한사첩.
ไก่ทอด
ไก่ทอด
ไก่ทอดใช่ไหมใครที่ชอบไก่ทอดห้ามพลาดเลยค่ะอยากให้ลองกินดู
ตกใจราคาดี
ตกใจราคา
ราคาตกใจ
จริง
너겟이나 이런 펍은 냉동이다 보니까
ธรรมดา
ถ้าเป็นคนชอบไก่ทอดกินอันนี้ only ไก่ทอดกินเยอะๆก็ได้ครับ
ใช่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 
아 อยากกินส้มตำ이네
อยากกินอะไรที่แบบเผ็ดๆนิดนึงเนาะจิมินชอบอันนี้จิมินชอบเล็กๆเพราะว่าอันใหญ่ๆไม่เผ็ดค่ะอันใหญ่ๆจะไม่เผ็ดแต่ว่าเล็กๆจะเผ็ดหน่อยก็เลยชอบอันนี้เหมือนว่าช่วงนี้มีร้านไก่ทอดขึ้นมาเยอะๆนะคะทุกคนมีทั้งแบบแบรนด์เกาหลีก็เยอะมากทุกคนอยากให้จิมินรีวิวร้านไหนบอกได้นะคะเดี๋ยวจิมินจะไปเลย
ถ้าGrab
Delivery
ถ้า delivery ไม่ร้อนฮันซาอยากรู้ครับคอมเมนต์
ให้หน่อยนะคะ
ให้หน่อยนะครับ
ใครที่สั่ง Delivery ดูลองคอมเมนต์ให้ดูนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างอยากรู้เหมือนกัน
ใช่
จริงแต่เรายังเหลือ dessert จะลองกิน dessert ดูเหมือนกันว่าจะโอเคไหมเพราะว่า dessert ไอติมอันนึงก็แค่15 บาททุกคน
아 사랑니 사랑니 아빠
เรียกว่าอะไรนะฟันข้างในสุดอะค่ะทุกคน
เกาหลีชื่อว่า사랑니
แปลว่าฟันรัก
เพราะว่า사랑할 때쯤 나오는 이빨
อ๋อ
그래서 사랑니
อ๋อเหรอจิมิน two-tone
한사 two-tone
โอ้ยแต่โคนไม่ธรรมดานะคะทุกคนปกติจะเป็นขนเล็กๆอู้อันนี้15 บาทเข้มข้นมาก
뭐야 얘
เหมือนไม่ใช่ช็อกโกแลตปะ
완전 카카오인데?
โอ้โหจิมินชอบ two-tone
완전 카카오야.
เห็นปะ
이빨 너무 아픈데.
이빨 너무 아파요. 이거 맛 이상해. 찡찡. ไม่ใช่ช็อกโกแลต ไม่ใช่ช็อกโกแลตของจีนเหรอ 엄청 짜요. 소금 소금.
เดี๋ยวเราจะลองไปดูร้านต่อไปนะคะทุกคน
1 2 3 4 5
เรามากินไก่ทอดร้านที่2ที่สยามพารากอนนะคะ
ครับผม
ร้านที่2นี้จะอยู่ในชั้น G ของพารากอนเดี๋ยวเราจะลองรีบไปกินดูนะคะ
ครับผม
ฮันซอเห็นคิวไหมคะตอนนี้
อ่ะที่นี่เหรอ
โอ้โหใช่ใช่ใช่นู่นนู่น
คุณโย
ตอนนี้คือ5:30นะคะ feel เหมือนร้านไก่ทอดที่อเมริกามากเลยอ่ะ
ที่นี่แบรนด์ประเทศไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะทุกคน Joe Wings ก็คือมาจากของร้านโอกาจูนะคะเป็นแบรนด์ใหม่ของโอกาจูเลย
สวัสดีครั
โอ้ราคาเริ่มต้น139 บาทเลย ซอสก็เยอะมาก มีแบบ dip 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 ก็เยอะ แบบของทอดแบบนี้ก็เยอะ จะมีไก่ทอดรสชาติตั้งแต่คลาสสิก ไปจนถึงเผ็ดที่สุดคือ American Nashville วันนี้เราจะลองกินทุกรสดูนะคะ แทนผู้ติดตามเราเลย สวัสดีค่ะ ฮันนี่ค่ะ พี่อันนี้ถ้าสั่งแล้วก็สั่งเป็นกลับบ้านก็ได้ใช่ไหมคะ ถ้าทานแล้วเหลือ โอเคโอเค เอาเป็นอันนี้ค่ะ เลือกรสชาติ8รสชาติได้ใช่ไหมคะ เอาเป็น
푸드파이터로
ถ้ามา5คน4คน อันนี้จิมินแนะนำเป็นเซตนี้เลยอะค่ะ
อันนี้ refill ได้ไหม
refill ไม่ได้
ก็สองอันก็กลับบ้านสองอันตอนนี้กิน
เอาได้เลย อันนี้เอากลับบ้านด้วยเหรอ
ได้เหรอได้
เมนูแรกนะคะทุกคน Caesar Avocado Cucumber Shake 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 แล้วก็ในเซตนี้มีเฟรนช์ฟราย2อันนะคะทุกคน แล้วก็อะไรอ่ะ corn rib
ข้าวโพด
<laughs> อุ้ยแต่ข้างบนเหมือนจะมีแบบชีสด้วยนะเนี้ยโอ้เขียวเขียวเขียวคือข้างในนี้จะมีทั้งแตงกวาแล้วก็อะโวคาโดนะคะทุกคน มีหัวหอมด้วยเลย โอ้ ว้าข้างในไส้แน่นมาก
กินกินกิน
มายองเนส
ไม่รู้
หรอหรอหรอ โอ้จะหอมมาก จิมิสไตล์
완전 진짜 이탈리아식 샐러드야. ก็นี่
ฮันซาเลเวอร์
โอ้
โหเยอะเต็มโต๊ะแล้ว3 4 5 6 7 8 9อ่ะไก่ทอดครบแล้ว
เลเวล1เลเวล9แป๊บนึง
แป๊บนึงนะคะ
จัวแป๊บนึงครับก็ตอนนี้กินใส่
ข้าวโพด
อืม
อันนี้หวานๆแล้วก็เหมือนมีกลิ่นชีสบาร์บีคิวอย่างเงี้ยค่ะทุกคน
ใช่ใช่ใช่บาร์บีคิว
โอ้บาร์บีคิวเนาะ
어. 뭐야 이거 뭐야? 피 흘리는 줄 알았어.
ตัวที่รักเฟรนช์ฟรายกรอบมากจิมินชอบเฟรนช์ฟรายกรอบแบบนี้นะคะ มันมีบางที่ที่แบบไม่กรอบมันจะทำแบบเหนียวเหนียวอ่ะอุ้ยกรอบ
레벨 1
นี่อ่ะอันนี้คือเลเวล1เลยใช่
Fried chicken
ใช่
ก็ฮันซา기다 짭짤
เค็มๆใช่ไหม
เค็ม
มาชนค่ะที่รัก
ชน
ว้าว รสเค็มๆจริงมีเผ็ดๆนิดนึงด้วยนะ
파우더 very 두꺼워요. 파우더 ใหญ่เวอร์
เสื้อผ้า
เสื้อผ้า
แป้งหนาจริงค่ะใช่จะไม่บางๆก็เลยเหมือนเคี้ยวขนมปัง
ว้าว 나는 이거 스프인 줄 알았어.
ไม่
레벨 1 จริงๆธรรมดา fried chicken.
ใช่ใช่ใช่
ครับ
แล้วก็เลเวล2ใช่ไหมลองดูซิ garlic parmesan
Garlic นี่
นี่อันนี้ปะน่าจะใช่น่าจะใช่อันนี้2อันนี้3
อ๋อ
ดำๆเหรอ
비주얼이
นี่
<laughs> ปังปัง
ลอง
โอ้โอ้
อุ้ยหอมเปรี้ยวทำไมหอมเปรี้ยวอ่ะจัง
หอมเปรี้ยว
เหมือนอันนี้ก็เหมือนกินขนมมากเลยอ่ะ
รสชาติ very special.
รสชาติแปลกมาก
จริงเหรอ Very luxury.
Luxury เหรอที่เกาหลีมีไหมแบบนี้
ไม่ไม่ไม่
Only in Thailand โอ้
โอ้
เหมือนกิมจิมากโอ้เปรี้ยวๆแต่ว่าไม่หวานมากนะคะอุ้ยแต่อันนี้ผู้หญิงชอบแน่ๆเลยอ่ะ
짠.
โนริมาค่ะโนริ
요즘 하트 이렇게 안 돼.
โอเคใช่ไหมคะ
이렇게.
อุ้ยอุ้ย
어.
มาอ๋ออร่อยดี
รสชาติเกาหลีรสชาติญี่ปุ่น
โอ้โอ้โอ้
ญี่ปุ่น 김과자 먹는 것 같아.
จริง
ใช่ไหม 그 김과자 그 뭐지?
태국거.
태국거.
맛있다.
맛있다 말고.
또 와, 뭐지 하나 더? อีกอันหนึ่งคืออะไรอ่ะ
레벨 4.
เลเวล4นะคะขอบคุณนะคะ lemon pepper.
Lemon pepper? 아까 먹은 거 아니야?
이거 같은데? ไปค่ะโอ้
와. 야, 이거.
อันนี้อร่อยมาก อันนี้เผาแล้วจิมินอยากเอากลับบ้านมากว้าวถ้ากินกับป๊อปคอร์นเนี้ยก็น่าจะเลิศมาก อันนี้เกาหลีบ้านแน่ๆค่ะ
ใช่
ว้าวจิมินชอบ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 แป้งมันหนาใช่ไหมก็เลยเหมือนกินขนมมากติดจะขนมปังเลยอ่ะใช่
ใช่
ขอพักแป๊บนึง
ไหนนี่ห้าเลเวล5
ใช่จานอู้ซอสมันตกเยิ้มๆอย่างเงี้ยค่ะทุกคนโอ้ยอันนี้น่าจะเริ่มเผ็ดแล้วนะ
어? เผ็ด
โอปะหวานหวาน
야, 이것도 치토스인데? <laughs> 치토스 매운맛. 땅콩잼 같네. 무한 땅콩잼.
ฮันนี่มัสตาร์ดแต่หวานหวานนะคะแต่สดชื่นหอมดีมาก ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด กับกินทอดอร่อยมาก
กินกับทอด
กินกับทอดอร่อยมากตันตันตะตันตันตันตะตันหก
มา
โอ้ตัว돈가스 소스.
หรือไม่ก็เกาหลียังยำชิคกี้
작은 가슴 가슴 가슴.
โอ้โอ้
돈가스 맛인데?
โอ้นี่มี
미트볼.
ซอส meatball ใช่ไหม
ซอส 미트볼. ก็ 아, ไม่รู้
ไม่ว่าอันนี้เหมือนคล้ายๆไม่ถึงบูลดักแต่ก็เหมือนคล้ายๆบูลดักแต่ไม่เผ็ดเหมือนเท่าบูลดักนะแต่ก็หวานหวานอันนี้จะเป็นซอส ranch
너무 잘 어울려. 너무 상쾌해. 박사.
จริงตอนแรกเข้าไปปุ๊บเหมือนกินนม
เย็นเย็นนม
ใช่นมแต่ว่าไม่ใช่นะ
นม นมเย็น
โอ้โห
어? อันนี้ไม่เหมือน
ไม่อ๋ออันนี้วิงบุ๊ก
아, 간장 소스 같은데?
หรือเปล่า
어, 아닌데? 순살, 순살.
เนื้ออ่า
เนื้อ เนื้อ 어. 먹어보겠습니다.
แน่อันนี้อะไรนะ <laughs> ทำไมอ่ะ
린이 이제 헷갈려요. <laughs> 레벨 7 ใช่ไหม
ใช่เจ็ดแล้ว
동.
เออถง
무한 동.
ดง
<laughs>
ซีอิ๊วขันย่างดอง
동.
ว้านี่เริ่มเผ็ดแล้วจริงว้าอันนี้แรงจริง
상큼해.
จริงไหมว่าพวก side dish ของร้านนี้คือดีมากจริงๆนะคะอยากให้สั่งเลยเพราะว่าสด
ใช่
เลเวล8กับเลเวล9โอ้ดูเผ็ดจริง
아.
ว้าวว้าว이거는 อันนี้ทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ดทั้งเค็มว้าวต้มแซ่บ
ต้มแซ่บ
어때?
아, 이거는 한국인들 호불호 진짜 갈린다. 진짜 극강의 호불호다. 향신료 맛이 나요.
맞아요.
향신료.
จริงแต่ว่าไก่อกไก่ใช่ไหมคะนุ่มมากแต่อกไก่นุ่มมากจริงทุกคนละลายในปาก
똠양꿍. 똠양꿍.
น้ำมูกไหลเลยอะอาจารย์ว้าวทำไมสีดำๆอย่างเงี้ย
야, 소스를 얼마나 먹였는지 이거 봐.
โอ้โหอันนี้แดงหรือดำเนี่ยอื้อโอ้ volcano
오, 오, 오.
โอ้โอ้ volcano ค่ะ
와마.
ว้าว
사투.
จานโอเคนะจะไม่โอเคนะ
오케이.
โอ้เผ็ดเหรอ
너무 맵다.
เหรอพี่โจช่วยดู
와.
คือซอสเข้าไปในไก่ด้วยนะคะทุกคน คือซอสไม่ใช่น้อยๆนะซอสเยอะมาก
태국의 고추? 국수에다 넣는
กระพริกเหรอ
พริก
เออเออเอออันนั้นใช่ไหม
와.
이게 그래서 그렇게 고추를 표현했나 봐. 고추처럼 생겼잖아.
จริง
ใช่ไหม 어때? 난 한자는 레벨 1부터
อ่า
레벨 6까지가 가장 좋았던 것 같아.
จิมินี่어렵다ยากสุดก็คือนี่ อันที่เจ็ด
야, 얘는
เอาอันที่แปดอันที่แปด
얘는 진짜 얘는 스타야.
โอ้
슈퍼스타야. 아, 근데 너무 새롭다.
어.
ประเทศไทยของ 소스 역시 소스의 나라야. 소스의 나라.
진짜
이야, 놀랬어요. ตกใจ.
แนะนำไหมอยากแนะนำอะไร
한사 멜로 한사 르.
เพราะว่าแต่ที่จิมินลองกินดูแล้วว้าวก็คือนี่กระเทียมแล้วก็โนริอ๋อโนริก็ดีโนริก็ดี
아, 야, 알로에, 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 알로에. 그 레몬, 레몬,
อ่าเลมอน
레몬 garlic,
เออ lemon garlic ก็ดี
레몬 garlic. 진짜 럭셔리한 맛이에요.
luxury ใช่ที่ฮันจะบอกว่า luxury นี่แหละ <laughs> luxury อยากรู้ว่าใครที่เคยกิน Joe Wings แล้วชอบรสชาติอะไรมากที่สุดครับทุกคนอยากรู้เหมือนกันอ๋อแล้วหลังจากที่เรากินไก่ทอดเสร็จแล้วใช่ไหมครับทุกคนเดี๋ยวเรายังไม่กลับนะเราจะลองดูบูธแต่ละอันว่าตอนนี้ช่วงนี้เทรนด์อะไรบ้างมีอะไรแบบ dessert หรือว่าของกินอะไรแบบใหม่ๆบ้าง
ใช่ใช่ อืม
แล้วอันนี้เดี๋ยวเราจะลงใน short clip นะคะ ทุกคนสามารถติดตามได้ที่ Instagram TikTok หรือว่า
อืม
Facebook หรือว่า YouTube Short ได้เลยนะคะ ทุกคนฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
โอเคบ๊ายบายขอบคุณค่ะไก่ทอด
โอ้โห โอ้โหกินอะไรเนี่ยเออ
อันนี้กินสองคนใช่ไหม
หิวไก่โตดว่า ร้านไรกวันนี้ไก่ยักจีน กินกินไปก็ อร่อยอีเด
ไก่ทอด 8ชิ้น 69 บาท
อร่อยคุ้มค่า รักกันตกใจ กินไปอีกเตอยาก
아, อยากกินส้มตำ 이네.
อีกสองตำ
어.
อยากกินอะไร
โอ้ยเวนกำปัวสารัง
사랑이, 사랑이 아파.
ไปโตรันสอง ไก่กงรันไทย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ซอสเสียไม่ไหวกินจนลิ้น
ทำไมอ่ะ
린이 이제
เค็มเปรี้ยวหวานเผ็ด ปังครบรู้ ไก่โตดลักจู
very luxury.
Luxury เหรอ
วาสัน
Luxury
หิวไก่โตดว่า
아까 우리 사진 찍어달라고 한 친구들 있었는데
ใช่ น่าจะกลับแล้วแน่เลย
사람들이 너무 많고 불편할 것 같아서 우리도 이렇게 사이드에서 먹고 있거든요. 그 친구들 댓글 남겨주세요.
โอ้ ใช่ ถ้าเห็นคลิปนี้คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจิมมี่จะไปทักด้วย
그리고 나중에 꼭 사진 같이 찍어요.